สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะแนวทาง หวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะงวดที่ผ่านมาเซียนไฮเด่น9นะคะแล้วก็เจาะให้ที่99นะคะก็ตามกันต่องวดแนวทางนะคะงวดวันพุธนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะของเซียนใบ้นะคะ เพิ่นให้เบิ้ลมาแค่สองคู่ งวดนี้เซียนให้เบิ้ล3คู่นะคะ งวดนี้เซียนปวดหัวเลย <laughs> นะคะคิดคำนวณหลายแล้วปวดหัวนะคะก็เป็นกำลังใจนะคะให้เซียนใบ้นะคะเซียนใบ้เหมือนเดิมเนาะนะคะ อย่างนี้เซียนมาแปลกๆเซียนให้เด่นศูนย์นะคะเด่นศูนย์ เด่นศูนย์รองที่เลข3นะคะ990นะคะเซียนให้ไปกลับนะเซียน กลับมือด้วยนะคะไปกลับตัวนี้0990เนาะนะคะ02 3ตัวบน3ตัวบน เขียนตัวใหญ่ๆเนาะ309 36 26นะคะ96และ00นะคะ ชุด4ตัว นะคะชุด4ตัวก็ ชุด4ตัวดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ จับตาดูที่เน้นๆนะคะชุด4ตัวนะคะเซียน เน้นมา2งวดนะคะก็เข้ามา2งวดเด้3งวดนะคะ แต่ว่าเพิ่นให้เบิ้ล22เลยนะคะเบิ้ล22และ33เบิ้ลมีอยู่3คู่นะคะ22 33และ00นะคะของเซียนนะคะ เพิ่นว่าจะพลิกจาก99มาเป็น22นะ นะคะแล้วก็92 สองตัวล่างนะคะ2ตัวล่าง ก็พิจารณานะคะแนวทางนะคะของเซียนเซียนนะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบนะคะแนวทางของเซียนเซียนนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะแนวทางนะคะก็มีเขาไม่หลุดเนาะ เซียนให้เด่นล่างเนี่ยนะ ล่างเนี่ย ล่างมี2คู่เด่นนะคะ0 0 0 0 3ท่านผู้ชมก็กลับไปกลับมาเป็น03บนก็ได้นะคะเป็น9203ประมาณนี้ก็ได้นะคะของเซียนนะคะ เน้นๆชุด4ตัวนะคะเน้นๆ หรือจะเป็น22นะมา03นี่ก็ได้เนาะของพันจับตาพัน36นะคะ2 3 6 2 6อันนี้ตัวรองนะคะกัน00กัน00เบิ้ลนะคะ0990นะคะเซียน กลับ ด้านด้วยนะคะมันว่ากลับพลิกฝ่ามือเนาะ0990ไปกลับนะคะ03 30แล้วก็32เนี่ย226 1ตัวนะคะชุด3ตัว เด่น0นะคะร่อง3 09 02นะคะ30 32 309 226 300นะคะ36 26 96 00 2ตัวบนนะคะชุด4ตัวชุด4ตัวนะคะ03 92นะคะพิจารณาบ้างนะคะชุด4ตัว เบิ้ลนะคะเบิ้ลมีอยู่3คู่เด่นนะคะ00 22และ33เป็นของเบิ้ลนะเบิ้ล06เนี่ยเซียนว่าได้จับนะคะแต่เพื่อจับเองก็ได้นะคะ06ขาดอีก1ตัวนะคะ ถ้าเกิดมาเป็นเก่าๆแล้วก็จะมาเป็น622นะคะท่านผู้ชม622 1622เคยออกมาแค่นั้นนะคะหรือว่า3622นะคะเป็น3622นะคะการ22ก็อยู่ของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมก็ให้เฮงให้ปังนะคะกันต่องวดเน้นๆไปที่ชุด4ตัวนะคะชุด4ตัวหรือว่าในตารางนะคะท่านผู้ชมก็จับ เอาเองก็ได้นะคะ เหลือของพ่อเฮงกับเซียนปีเนาะของเซียนปีก็ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ติด3